สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงประวัติ เหรียญกษาปณ์ รุ่นแรกของประเทศไทยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 นะ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2407 ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นเหรียญที่ระลึก เหรียญแรกรุ่นแรกของประเทศไทย นะครับ ซึ่งได้สร้างในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้า เจ้า อยู่หัว รัชกาลที่ 4 ทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา โปรดเกล้าให้ผลิต เหรียญเฉลิมพระชนมพรรษาแบ่งได้เป็น2ชนิดคือเหรียญทองคำ และเหรียญเงินที่มีน้ำหนัก 4 บาท หรือ 60 กรัม เท่ากับชนมายุ ของพระองค์เพื่อพระราชทานเป็นของที่ระลึก และโปรดเกล้าให้ประดับเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเนื่องจากเหรียญนี้ มีอักษรจีนอยู่ด้านหลัง อ่านออกเสียงจีนแต้จิ๋วว่า แต้เม้งทงป้อ ซึ่ง แปลว่าเงินตราแต้เม้ง ซึ่งเป็นพระนาม ภาษาจีนของรัชกาลที่ 4 ทำให้เหรียญนี้นิยมเรียกว่าเหรียญแต้เม้ง ซึ่งเหรียญนี้ ยังเป็นเหรียญกษาปณ์ คือมีราคาหน้าเหรียญชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แล้วยังถือว่า เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแรกของไทย อันหนึ่ง พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา เพิ่งเริ่มเป็นครั้งแรกในรัชกาลที่ 4 เนื่องด้วยคนสมัยเก่าเชื่อว่าผู้ใดรู้วันเดือนปีเกิดของตนเองอาจนำไปทำไสยศาสตร์ ได้ดังนั้นพระมหากษัตริย์ในยุคก่อนนี้ จึง มิได้มีให้ เกิดการเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาแต่อย่างใด ราคาเหรียญปัจจุบันตามแต่สภาพเหรียญหลัก ราคาหลายแสนบาทจนถึงหลายล้านบาททีเดียว นับเป็นเหรียญที่นักสะสมแสวงหากันมาก ของเลียนแบบก็เยอะ แต่ก็ดูง่าย นะครับนะนี่เป็นเหรียญทองคำนะครับเป็นเหรียญทองคำ นะ ที่ นะ สวยงาม นะสวยงามมาก แล้วก็ มีเหรียญเงินนะครับเหรียญเงิน นะครับเหรียญเงิน อันนี้ก็เป็นเหรียญเงินนะครับที่ทำขึ้น นะครับในสมัยรัชกาลที่ 4นะลองดูนะครับนะ ก็ ดู ไว้ประดับความรู้นะครับว่าเป็นเหรียญแรกของประเทศไทย นะครับเพราะว่ามันราคาแพงมาก นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม